สวัสดีครับ ครั้งนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับการเปลี่ยนชื่อในการประชุมซูมนะครับ เริ่มแรกถ้าเกิดเราเข้าไปในการประชุมซูม ไม่ว่าเราจะเป็นคนเปิดห้องหรือจะเป็นผู้เข้าร่วมประชุมนะครับ อันนี้เดี๋ยวเปิดห้องเข้าไปก่อนนะครับ New Meeting ก็จะ Connect อยู่นะครับกำลัง Connect พอเข้ามาแล้วนะครับ อันนี้เรากรณีเข้ามาอยู่คนเดียว เราจะเปลี่ยนชื่อ เราเอาเมาส์นะครับ มาที่รูปคนตรงนี้นะครับ เป็นผู้เข้าร่วมตรงนี้ กดขึ้นมาเลย แล้วเราจะมักจะเจอชื่อเราเป็นชื่อแรกนะครับ ด้านท้ายๆเนี่ยของชื่อเราจะมีคำว่า mute หรือ unmute ตรงนี้นะครับ ถ้ากดไปก็เป็นการเปิดไมค์กดอีกทีหนึ่งก็ปิดไมค์นะครับมี 3 จุดตรงนี้กดเข้าไปเลย จะเจอคำว่า edit profile นะครับ กับคำว่า rename เราต้องการเปลี่ยนชื่อเรากด rename ครับ พอกด rename แล้วก็จะเจอช่องที่ให้เราสามารถที่จะแก้ไขชื่อของเราได้นะครับ เราอยากจะใส่ชื่ออะไรให้เหมาะสมกับการประชุมนั้นๆ เราก็จัดการได้เลยครับ เมื่อจัดการเสร็จเรียบร้อยเราก็กดคำว่า change ที่แปลว่าเปลี่ยนนะครับ ชื่อใหม่ก็จะปรากฏขึ้นมานะครับ ตามที่เราต้องการ แล้วเราก็ปิดหน้าต่างก็พร้อมที่จะเข้าประชุมในชื่อที่เราต้องการในการประชุมครั้งนั้นๆ ได้เลยครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่นะครับ